สวัสดีค่ะ วันนี้แอมจะมารีวิวรถไฟฟ้าคันสีแดงนี้นะคะเพิ่งได้มาใหม่เลยค่ะ สีแดงอร่ามมากค่ะ สีแดงทั้งคันค่ะ
เป็นรถ
แล้วเราก็มีทะเบียนรถเฉพาะด้วยนะคะ
อะไรคะเนี่ยรถอะไรคะ
มันเป็นรถ Porsche ค่ะ
นี่เป็นรถพอร์ช
รถ Porsche แบบมีชื่อด้วยนะคะ ชื่อแอมโบดิมอนเลยค่ะ รถของดิฉันตัวจริงค่ะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
ค่ะ
พร้อมเลขาส่วนตัวค่ะ ชื่อบีค่ะ
<laughs> อ่า
เป็นเลขาประจำรถค่ะ
โอเค
สวยๆค่ะ
โอเคดูรอบตัวรถ
ดูรถรอบได้เลยนะคะ ค่ะเสียบปลั๊กเข้าไฟบ้านค่ะ
อืม
ไฟ 220 ค่ะ
เสียบตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อสุดยอด
มีปลั๊กมาให้ค่ะเสียบใต้นี้คือแบตเตอรี่ค่ะ
ห้ามโดนฝนตก
ห้ามโดนน้ำสาดค่ะ
ตรงนี้เป็น <laughs> เป็นแบตเตอรี่นะคะแต่ว่าห้ามโดนฝน
ห้ามโดนน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าฝนเราขับไม่ได้ค่ะ
มีคำว่าพอช
ค่ะแปลว่า
เขาเป็นรถเปิดหลังคานะคะอันนี้ไม่มีหลังคาค่ะฝนตกเราไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ แปลว่าถ้าฝนตกเนี่ยต้องจอดอยู่กับที่
จอดอยู่บ้านแล้วมีไฟเลี้ยวป่ะมีไฟเลี้ยว
นะคะ มีไฟเลี้ยวไหมคะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถ
นี่ไงค่ะไฟเลี้ยวค่ะ
ทดสอบดูว่า
สตาร์ทแล้วค่ะ เปิดไฟเลี้ยวให้ดูแล้วนะคะ
สตาร์ทเบามากเลยค่ะไม่ได้ยินเสียงเลย
อ๋อเปิดเปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะ
เห็นแล้ว
เปิดไฟเลี้ยวค่ะ
อ๋อนี่เห็นไฟเลี้ยวยังอ๋อน่ารักอันเล็กๆเห็นไหมคะไฟเล็ก
เห็นไหมคะ เล็กๆนะคะ
ไฟเลี้ยวข้างขวาสิคะ
ๆเห็นไหมคะอ๋อ
เห็นไหมคะ
แล้วรถคันนี้ออกถนนใหญ่ได้ไหมคะ
ออกไปได้นะคะ แต่เนื่องจากว่าทะเบียนมันผิดกฎหมายนะคะตำรวจอาจจะจับเราได้ค่ะเขาก็เลยให้วิ่งอยู่ในหมู่บ้านเราค่ะ
<laughs> อ๋อ อ๋อคันเนี่ยนะมีอะไรบ้างมันมีอะไรบ้างเหมือนรถจริงๆเลยไหมคะ
หมดรถจริงๆค่ะ คือมีน้ำมันรถ แต่ว่ามันไม่มีที่ปัดน้ำฝนนะคะมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อืม
มีแล้วก็มีเกียร์นะคะ
อืม อ๋อ
มีเกียร์นะคะ มีเกียร์แค่3อย่างนะคะ Park Drive แล้วก็ Reverse ถอยหลัง Retro อะค่ะ
อ่ามีคันเร่ง
Reverse ถอยหลังแค่นั้นค่ะ แล้วก็มีคันเร่ง แล้วก็มีเบรกค่ะ
เดี๋ยวเรามาล
แล้วก็มีเหยียบค่ะ
องขี่ดูได้ไหมคะเอ๊ะขับ
ค่ะ
<laughs> ดูได้ไหม
ขี่ค่ะ ได้ด้วยไหมคะ
เราจะลองนั่งไปด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เราจะมีเลขา
ขออนุญาตนั่งด้วยนะคะ
เราคงมีเลขาอยู่ด้วยหนึ่งคนได้ไหมคะ
เราจะมาลอง รับความรู้สึกเป็นผู้โดยสารด้วยกัน
เป็นผู้โดยสาร
อันนี้บอกอะไรบ้างคะ
อันนี้บอกแบตเตอรี่นะคะ ว่าตอนนี้แบตเต็มอยู่
อื
ส่วนอันนี้บอกความเร็วนะคะ
ม อืม
ส่วนนี้บอกไฟว่าตอนนี้ไฟหน้าเปิดอยู่
อืม
อันนี้บอกว่าไฟเลี้ยวติดไม่ติดนะคะอันนี้กี้เราปิดอยู่
อืม อืม
ค่ะ
และอันนี้ใช้ได้ไหมคะ
อ๋อ อันนี้ตกแต่งเพื่อความสวยงามล้วนๆค่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวลอง
ต้องถอยค่ะ
ประสบการณ์ด้วยกัน
ประสบถอยเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> โอ้
มันจะกระตุกกระตุกกระตุกนิดนึงนะคะดิฉันก็ต้องขับด้วยความกระตุกกระตุกนิดนึงนะคะ ถามว่าเรามองกระจกหลังได้ไหมไม่ได้ค่ะ ต้องหันหน้าไปมองนะคะ โอเคพอละ เราก็เข้าเกียร์เดินหน้าจึ๊บ แล้วก็เดินหน้าได้ค่ะ แล้วนี่คือคันเร่งค่ะ มันจะกระตุกกระตุกนิดนึงค่ะ เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ คนขับก็จะงงๆเหมือนกันค่ะ กระตุกอะไรนักหนาวะค่ะ อย่าถามมันนะคะ ว่ามันกระตุกอะไรกันนักหนาค่ะฉันก็อยู่กับมันด้วยความงงงวยของมันต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะแวะไปบ้านพี่อ๋อมนิดนึงนะคะ
อ่ะลองวนดูค่ะ
วนรอบวงเวียนนะคะไหนก็มีวงเวียนให้วนแล้วนะคะ คน
speed สูงสูงได้ไหมฮะ
มีสุดๆลองเหยียบแล้วค่ะ
ขับ speed
มันไม่ไปค่ะ มันวิ่งได้แค่กระจุกกระจิกกระจุกกระจิกมากค่ะ
ไหนลองสิคะ
ฉันเหยียบนิดแล้วค่ะ
ไหนลองสิคะ
ได้เลยค่ะฉันเป็นคนเหยียบนิดจริงๆค่ะ
อ่ะนี่จับรถไว้แน่นเลยค่ะ
แน่นอนค่ะ ทุกคนเป็นห่วงค่ะ ทุกคนกลัวว่าตัวเองตกจากรถตายก่อนหรือเปล่าค่ะ นี่ถามว่าเหยียบไหมเหยียบแล้วค่ะเนี่ยเหยียบจริงๆค่ะเนี่ยค่ะ รถจะสลายไหมคะ
เร็ว
ดิฉันก็กลัวมากว่ารถจะแตกเป็นเสียงๆค่ะ บ้านรถ ไปแล้วค่ะ
โอ้สวยเลย เสียงเบา
เข้ามาแล้วค่ะ ยังพบชิ้นส่วนกันอยู่ค่ะ
ดีไหมคะ
ดีนะคะตะกุกตะกักเป็นช่วงๆค่ะ
เหรอคะโอ้
แต่ก็โอเค
สรุปชอบไหมคะ
ชอบค่ะตัดสินใจซื้อเองค่ะเลือกเองค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
200,000ค่ะ
200,000เองชิวๆอ่าโอเค
ชิวๆมากค่ะ จ่ายเองค่ะ
เรามาดูนะคะจริงๆรูปแบบสวยมาก สวยดีไซน์สวยอือหือ นะแต่ว่า มันอาจจะมีแบบว่า กระป๋องนิดหน่อย <laughs> อารมณ์กระป๋องกระป๋องนิดหน่อยแต่ว่าโอเคนะขับในโครงการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สบายสบายชิวๆ
เราไปออกถนนใหญ่ดีกว่า
<laughs> แต่ออกถนนใหญ่ไม่น่าได้ค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเวลาขับมันจะตะกุกนิดนึงนะตะกุกตะกัก
ตะกุกตะกักค่ะ
โอเคแต่โดยรวมแล้วพอใจใช่ไหมคะ
เข้าใจค่ะผ่านค่ะให้โอเคค่ะ
แล้วซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้เหรอคะอันนี้ซื้อที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
อ๋อเหรอแล้วถ้าไม่ใช่เซ็นทรัลเวิลด์ซื้อสั่งซื้อที่ไหน
คือจริงๆคิดว่าสามารถสั่งซื้อได้นะคะจำไม่ได้ของเขาใช้ยี่ห้ออะไรเหมือนกันค่ะเขาบอกเลือกยี่ห้อได้หมดเลยค่ะฉันก็เลยเลือกเป็น
อืม
Porsche ค่ะทะเบียนฉันก็เลยเลือกเป็นชื่อแอมใช่ฉันก็เลยชื่อเป็นชื่อแอมแล้วก็ชื่อจริงค่ะ
อ๋อ มีหลายยี่ห้อ อื
79 is my lucky number ค่ะ
ม อ่า
ก็เลยเป็น 79
เราจะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วปล่อยน้องแอมกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินเล่น <laughs> โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
หนูกลับบ้านก่อนนะคะพี่อ๋อมแล้วเราเจอกันค่ะ
ค่ะ